พ่อแกพูดกล่อมฉันบ่อยนะเว้ย เมื่อคืนเขาเลยฝันว่าคุณโฉมอ่ะใส่ชุดโบราณ มาหาฉันถึงห้องเลยนะเว้ย
ชุดโบราณเหรอวะ แล้วเขาทำอะไรแกวะ
เขามาบอกรักฉันเว้ย ฉันก็ตื่น
อือหือ ทำไมแกไม่ตื่นนักวะ
ถ้าเองไม่ตื่นขึ้นมาก่อน เองอาจจะหลับไปตลอดชีวิตก็ได้ เพราะเองอาจจะถูกมันดึงวิญญาณแล้วก็ตายเป็นผีเฝ้าคุ้มนั้นอยู่
ไม่ได้ความฝันและบ้าบอของผมเนี่ยไม่น่าจะไปเกี่ยวเรื่องไสยศาสตร์ได้อีกเหรอครับเนี่ย ไอ้ความงมงายเนี่ยทำให้คนหลงทางจนกลุ่มไม่กลับเลยนะฮะ
ข้าน่ะมาถูกทางแล้ว แต่เองน่ะ มันยังมืดบอดจนมองไม่เห็นอะไร
เอาละครับเอาละครับอย่าเถียงให้เป็นเรื่องเลยครับ เอาเป็นว่าใครเชื่อยังไงก็เชื่อไปตามนั้นแล้วกันนะครับ ว่าแต่แกเหอะ เมื่อวานเพิ่งกลับเข้าคุ้ม วันนี้มาในเมืองทำไมวะ
ฉันซื้อของให้คุณดาเขาหน่อยวะ
ซื้ออะไรวะ
กฐิน ฉันฝากนี่ให้คุณดาหน่อยสิ
คงไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าคุณโฉมจับได้กฐินกับเจ้าโดนลงโทษแน่ๆ
ไม่ต้องห่วง ฉันมีวิธีทำให้คุณโฉมเนี่ยไม่รู้เรื่องนี้ คุณโฉมไม่ตรวจใช่ไหมว่าคุณดาทานอะไร ช่วยทีนะ
ค่ะ
หวังว่าดอกไม้นี้ จะช่วยให้คุณสดชื่นขึ้นบ้างนะครับ เป็นห่วงนะครับ จากรา
นี่คุณจักรเขารู้ได้วยเหรอว่าฉันถูกคุณแม่ขังเอาไว้อะ
ไม่ทราบสิคะ แต่คุณโฉมเธอบอกกับทุกคนว่าเจ้าน่ะไม่สบายมาก หมอสั่งห้ามออกจากห้อง แต่ดูท่าทางคุณจักรเธอไม่ค่อยเชื่อหรอกค่ะ
ถึงเขาจะไม่เชื่อนะ เขาคงช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอก คุณแม่นะถ้าลองคิดจะทำอะไรแล้วอ่ะใครก็ห้ามเอาไว้ไม่ได้ แล้วฉันถูกขังอยู่อย่างเงี้ยฉันอยากจะขอบคุณเขาว่าฉันทำยังไงดีล่ะ
คุณจักรคะ เจ้าฝากนี่มาให้ค่ะ
ความรู้สึกดีๆของคุณ ทำให้ฉันมีกำลังใจขึ้นมาก ขอบคุณมากนะคะ ตาเรศ
นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะไรอยู่คนเดียวคะ
อ๋อ เปล่าครับ ผมก็แค่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ
นึกว่าเมื่อคืนฝันดีจะเก็บไปฝันต่อซะอีก
คุณโฉมรู้ด้วยเหรอครับว่าเมื่อคืนผมฝันถึงอะไร
ไม่รู้หรอกค่ะ ฉันแค่รอคุณเล่นเท่านั้นเอง เออฉันว่าจะมาชวนคุณจักรไปทานของว่างด้วยกัน
อ๋อ ผมยังไม่หิวเลยครับและอย่างต้องมาดูคนงานทำสวนด้านนู้นด้วยครับ คุณโฉมตามสบายเลยนะครับ
ค่ะ
ขอตัวครับ
หนึ่งดาเลศ
กฐิน คุณแม่
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้แกยุ่งกับจักรา นี่ใช่ไหมของที่จักราให้แก
คุณแม่อย่านะคะ
หวงนะ
แม่อย่าค่ะ ทำไมคุณแม่ต้องทำกันได้อย่างนี้ด้วยล่ะคะ จะไม่ทำอะไรเสียหายนะคะ
เสียหายหรือไม่ มันก็ไม่สำคัญเท่ากับที่แกฝ่าฝืนคำสั่งฉัน ฉันจะให้แกอดข้าวอดน้ำ แล้วดูสิว่าถ้าไม่มีใครเข้ามาในห้องเนี้ยแกจะติดต่อกับจักราได้ยังไง แกคงจะรู้นะว่าจะต้องโดนอะไรบ้าง ดูสิว่าต่อไปแกจะได้ไหม
กฐิน โอ้ย กฐิน เป็นไงบ้างโอ้ยโอ้ยโอ้ย กฐิน เป็นไงอะ วันหลังอะกฐินก็อย่าขัดคำสั่งคุณโฉมสิ ฉันไม่อยากเห็นคุณโฉมมาลงโทษ ไม่อยากเห็นคุณโฉมลงโทษกฐินอีกอะ
แล้วแกคิดว่าฉันอยากโดนหรือไงล่ะ ฉันไม่เข้าใจคุณโฉมเลยอ่ะ แกไอ้เรื่องแค่เนี้ยทำไมถึงต้องลงโทษกับฉันกับเจ้ามากขนาดนี้ด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ยายแก่นั้นบอกว่า น้องดา เธอ น้องดาเธอ
ฉันว่าไอ้เจ้าพุงนครเนี่ยมันจะรู้มากเกินไปแล้ว ฉันว่าเลือดหนุ่มๆของมันน่ะ คงจะทำให้ฉันกระชุ่มกระชวยดี
ปล่อยผม ผมจะไปเก็บของและไปจากที่นี่
ไม่ได้นะคะคุณไปจากที่นี่ไม่ได้นะคะ
ฉันมันไม่รักเธอ เพียงเรา ขอร้องเธออย่าร้างลาไปเหมือนใน เก่า ฟ้าให้เราได้คืนกลับมาพบกัน